ร้อยหก society สาระดีๆเพื่อคนเมือง โดยดาวอภิสรา
ร้อยหก Society on Horoscope.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ หนึ่งร้อยหก Society ค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกากับ สิบ นาทีนะคะ วันนี้สมาพร รังษีกุลพิพัฒน์รับหน้าที่ดำเนินรายการแทนอภิสรานะคะ ก็ตั้งใจว่าจะยึดรายการแล้วก็ทำไปตลอดเลยก็ดีเหมือนกันนะคะ อภิสราติดถ่ายรายการที่สุโขทัยค่ะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวแต่ว่ามาพร้อมกับแม่หมอคนสวยของเรานะคะ ตอนนี้เธอโกอินเตอร์ เธอเดินทางดูอาจจะเรียกได้ว่าใกล้ๆจะรอบโลกแล้วนะคะ ก็หมอดูต๊อกแต๊ก A4 นั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ๊กค่ะ
อือหือสวัสดีค่ะ
โอ้ ย ไม่เจอกันนานมากนะคะแล้วก็คิดถึงแฟนรายการร้อยหก society มาก
ไปไหนมาคะหมอต๊อกแต๊กไปไหนมา
ๆอ่าล่าสุดตอนเนี้ยที่ที่เพิ่งมาคือก่อนหน้าเนี้ยคือไปยุโรปใช่ไหมคะไปอังกฤษอะไรเงี้ยกลับมาได้หนึ่งเดือนแล้วก็ไปต่อไปต่อที่ประเทศอ่าออสเตรเลียค่ะ
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ นะ
ไปทั้งหมดห้าเมืองค่ะ
ก็เรียกได้ว่าไปเกือบทุกรัฐ
เกือบทุกรัฐค่ะไปเอ่อเพิร์ธนะคะไปบริสเบนไปโกลด์โคสต์นะคะแล้วก็เข้าเมลเบิร์นแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซิดนีย์เป็นเมืองสุดท้ายค่ะ
นะ อันนี้ อันนี้คือไปเพื่อที่จะ เอ่อ เรียกว่าดูดวงชะตาให้กับ
ดูดวงชะตาค่ะ
พี่น้องคนไทยที่อยู่ที่นั่น
เอ่อคือตอนแรกเลยเนี่ยเรามองว่าคนไทยนี่เป็นหลักเลยแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยคือเขาต้องไปประมาณห้าครั้งแล้วที่ที่ออสเตรเลียนะคะต้องไปห้าครั้งละทีนี้ก็เริ่มมีคนที่เป็นคนออสซี่เอง
ค่ะ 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 อ่า
เป็นคนจีนเป็นคนไต้หวันเป็นคนเวียดนามเป็นคนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างล่าสุดก็มีญี่ปุ่นกับไต้หวันเนี่ยเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอบนี้ล่าสุดที่เมลเบิร์นน่ะนะคะ
ค่ะ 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 เออค่ะ ค่ะ
ตอนนี้หมอตูต๊อกแต๊กก็เลยต้องเรียนภาษาอังกฤษเฉพาะทางที่เป็นด้านการดูดวงโดยเฉพาะค่ะพี่ปุ๊กค่ะ
อ่า <laughs> นี่
ไม่ได้
คือ คือที่พูดให้คุณฟังเห็นภาพแบบนี้ คือจะบอกว่าคนที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ย กว่าจะเจอหมอต๊อกแต๊กคนสวยของเราได้เนี่ย ต้องรอระยะเวลานะ รอรอบกว่าเธอจะมีโอกาสได้บินไป
ใช่ค่ะปีละห่นึ่งครั้งค่ะ
แต นะ แต่แฟนรายการ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก โดยเฉพาะ หนึ่งร้อยหก Society
ค่ะ
นะคะ จะมีโอกาสได้ ได้เจอได้พูดคุยกับหมอต๊อกแต๊กเนี่ยบ่อยมาก เพราะฉะนั้นนี่คือโชคดี
บ่อยมากบอกเขาอยู่ว่าเมื่อไหร่จะขึ้นค่าตัวเมื่อไหร่จะจ้างเป็นประจำสักทีเถอะอ่ะยังไงจนตอนเนี้ยจะแบบว่าเหนื่อยยังไงยิ่งให้ยิ่งได้รับโอเคจะจะคิดอย่างนั้นนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ชอบมาสดเองเพราะว่ารู้สึกว่าพอมาสดเองปุ๊บมันได้เหมือนมี
นะ ยิ่งให้ยิ่งได้รับไง <laughs> อ่า
eye contact มันได้เมาส์มันได้มีแบบคือเหมือนระหว่างเรากับกับพี่ปุ๊กเองอะไรเงี้ยหรือกับพี่ดาวเองหรือกับแฟนรายการเองเรารู้สึกมันสนุกกว่าไงมันได้ feeling นึกออกปะคะเออ
นะ ค่ะ อ่า ค่ะ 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 อื มค่ะ นะ เพราะฉะนั้นเราสองคนไม่เคยห่างกัน แล้วก็เริ่มต้นจากเนี่ยแหละค่ะ Squeeze Animal เพลงที่เปิดรายการวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มาดูดวง
อัปเดตดวงอ่ะนะคะอ่ะเริ่มต้นที่อัปเดตดวงประจำสัปดาห์ค่ะเริ่มต้นกันที่วันจันทร์นะคะสัปดาห์นี้คนวันจันทร์นะคะยังวนเวอร์ฟุ้งซ่านได้ง่ายโดยเฉพาะเรื่องการงาน
นะ ค่ะ จ้ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คือจริงๆการงานเนี่ยมันยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าคนวันจันทร์คือฟุ้งซ่านมากไปเองวิตกกังวลมากไปเองดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าต้องพยายามมีสติมีสมาธิหน่อยนะคะ
อืม ค่ะ
อย่าเป็นตีโพยตีพายนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยคนวันจันทร์ก็การเงินค่อนข้างดีนะฮะในสัปดาห์นี้ใช้จ่ายคล่องตัวเลยทีเดียวค่ะ
อืม
แต่เรื่องที่ต้องระมัดระวังนั้นก็คือในเรื่องของความรักโดยเฉพาะคนที่มีคู่แล
อื้ม
วอยู่กันเป็นคู่ผัวตัวเมียนะคะ
ค่ะ
อันนี้ต้องระมัดระวังมากๆ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าดาวแบบธาตุไฟของคุณเนี่ยมันมันเผามันร้อนแรงมาก
เออ
ดังนั้นเนี่ยนิดๆหน่อยๆก็จะกลายเป็นเรื่องทะเลาะพี่ปุ๊ก
ค่ะ
นิดๆหน่อยๆก็ทะเลาะกันเอาเรื่องเก่าขึ้นมาพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแวงกันอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยอย่าเอาแต่ใจตัวเองเยอะเกินไปนะคะ
อืม
ส่วนใครที่โสดอยู่เนี่ย เอ่อในช่วงนี้นะคะคนที่โสดอยู่เนี่ยเขาบอกว่ามีคนมากหน้าหลายตาแวะเวียนเข้ามา หรือเจอทางด้านโซเชียลต่างๆนานาเนี่ยแต่ช่วงนี้เชื่อใจใครไม่ได้
อืมค่ะ
ดังนั้นช่วงนี้ต้องผ่านไปก่อน
ค่ะ
ให้ระมัดระวังอย่าไปเผลอใจให้ใครนะจ๊ะเพราะว่าน้ำตาจะเช็ดหัวข่าวงี้
เอ๊ะรู้สึกว่าจะตรงกับโปรดิวเซอร์รายการหรือเปล่า
เออโปรดิวเซอร์วันจันทร์เออเริ่มน้ำตาเช็ดหัวเข่ามาตลอดเวลานะเจอแม่หมอที่ไรก็แบบเมื่อไหร่น้ำตาจะเลิกเช็ดหัวเข่าสักทีทรายหรือยังไงเออพูดออกมานะคะอาทำบุญกันนิดนึงคนวันจันทร์ช่วงนี้ให้ไหว้พระพิฆเนศโดยเฉพาะพระพิฆเนศปางยืนอ่าถ้ากรุงเทพก็แนะนำที่ห้วยขวาง
<laughs> โอ้ ค่ะ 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 อ่า อืม ค่ะ ก็จะมี
ปางยืนเพราะอะไรพี่ปุ๊กเพราะว่าปางยืนเนี่ยเป็นปางที่ทำมาหาเงินคนวันจันทร์เขาไม่ชอบนิ่งไงก็ต้องออกไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะดีมากๆเลยต่อกันที่วันอังคารวันอังคารช่วงนี้สัปดาห์นี้ดีดี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ตายแล้วฉันอยากเกิดวันอังคาร
ชีวิตดีเอออยากย้ายวันเกิดทันหรือเปล่าหรือยังไง
<laughs>
วันอังคารการงานดีการเงินดี
ค่ะ เออ
คือหลายๆอย่างมันสัมพันธ์กันแล้วก็เป็นอะไรที่ได้ดั่งอกดั่งใจค่ะพี่ปุ๊กก็ถือว่าเลิศนะคะส่วนในเรื่องของความรักใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะคะความรักก็ไปเรื่อยๆมาเรียงๆก็ค่อนข้างลงตัวดีเหมือนกันนะคะคือดีหมดเลยนะคะแต่ในเรื่องของใครที่โสดอยู่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าอาจจะเจอความรักแบบฉาบฉวยหรือคนแนะนำมาหรือเจอทางด้านโซเชียลหรือเจอในเรื่องของการปาร์ตี้สังสรรค์
อืม ค่ะ อืม อืม
อาจจะไม่จีรังยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนโสดนะคะแต่ว่าก็ลองดูดีๆมีสติเนาะเวลาจะคบใครนะคะอาจทำบุญกันนิดนึงให้ไหว้หลวงปู่ทวดค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
วันพุธ
ค่ะ
วันพุธจะเป็นยังไงนะคะ
เอาวันพุธของเราสองคน
ถูกต้องค่ะพี่ปูค่ะ
อ่าค่ะ
วันพุธต้องบอกว่าการงานค่อนข้างเริ่มเริ่มดีขึ้นค่อนข้างลงตัวเริ่มมี
ว้าย ดีใจ ค่ะ
เริ่มมีงานอะไรเก๋ๆแวะเวียนเข้ามาเริ่มมีจังหวะจากคนที่จะได้นั่นได้นี่นี่บอกได้เลยนะว่าทำธุรกิจช่วงนี้จะดี
เออค่ะ ค่ะ จริงเหรอ
เออลงทุนลงแรงอะไรอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยก็วันพุธก็ค่อนข้างดีนะคะแต่การเงินเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นช่วงที่คุณอาจจะแบบเดินทางมาเยอะหรือคุณอ่าได้ไปใช้จ่ายอะไรมาแล้วช่วงสัปดาห์นี้เป็นช่วงสัปดาห์ใช้หนี้ดังนั้นบางทีอาจจะทำต้องจัดการเมนเนจดีๆเพราะถ้างั้นเนี่ยเงินอาจจะสะดุดนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ นะ ค่ะ คือคือคนวันพุธนี่นะ เงินเข้ามาแล้วมักจะออกอยู่นานไม่ได้
เออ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 เงินมันจะร้อนพี่ปุ๊กเป็นเหมือนกันใช่ไหมคะจริงๆเวลาให้เนี่ยนะคะจริงๆคนวันพุธถ้าจะอยากดักเงินอยู่นะเงินทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่วิธีดักก็คือสมมติเงินเดือนเราเข้าอย่ากดออกมาหมด
ร้อนนะเออ ใช่ <laughs> อ่า ค่ะ อ่า
หรือบางทีถ้ากดออกมาปุ๊บต้องมีเหลือไว้ในกระเป๋าตังค์แบบแบงค์ร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบอะไรเงี้ยให้เหลือไว้นะคะแล้วก็ทบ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 ไป
เออ อ่า ค่ะ เป็นเคล็ด อ่า
เงินอันเนี้ยจำนวนเนี้ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเอาไปทำบุญ
อื
มันก็จะทำให้เงินต่อเงินเงินมีอะไรอย่างเงี้ยโอเคหรือให้คุณพ่อคุณแม่
ม ค่ะ อันนี้ดีมาก
อันนี้ดีอยู่แล้วนะคะส่วนเรื่องความรักใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าก็หวานชื่นรื่นรมนะดีนะถึงขั้นมีมีทายงทายาทใครอยากมีทายาทช่วงนี้ก็
ค่ะ ตาย ค่ะ
ก็ทายาทถือว่าโอเคนะคะแล้วก็ใครที่โสดอยู่เขาบอกว่าอาจจะฟุ้งซ่านกับคนที่ผ่านเข้ามาแวะเวียนคือยิ่งคนที่กำลังแบบพูดคุยกันกำลังจีบจีบอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยระริกระรีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะอ่ะอันนี้คือเข้า
มีความสุขดีแม่หมอเองเอาไม่ใช่
<laughs> เข้าตัวเองหรือเปล่า
อยากมีมากเลยพี่ปุ๊กเมื่อไหร่จะมีอ่ะเออเห็นพี่ปุ๊กแบบเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปแล้วก็อิจฉาเวอร์อยากมีไปไหนมาไหนควงแฟนทำบุญตลอดเวลา
<laughs> นะ <laughs> จ้า
เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเวลาที่เรามีแฟนแล้วเราพาแฟนไปทำบุญด้วยกันเนี่ยนะคะมันจะยิ่งเป็นเกราะกำบังแล้วก็เสริมบุญของเราเพิ่มขึ้น
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่อยๆเพราะบางคนเนี่ยคนที่เป็นภรรยาทำแต่คุณสามีไม่ทำ
ค่ะ ไม่ทำ
ดังนั้นศีลก็จะไม่เสมอกันทีนี้สุดท้ายก็ต้องเลิกลากัน
อืม นะอันนี้ค่ะ
นะคะ อ่าก็ไปทำบุญกันนะคะวันพุธช่วงนี้ก็ไปไหว้แม่อุมาเทวีค่ะ
อาค่ะ
วันพฤหัสค่ะอันนี้วันของพี่ดาวนะคะ การงานการเงินดีเหมือนกันค่อนข้างลงตัวดีมากๆเลยโดยเฉพาะการงานเนี่ยเขาบอกว่าการติดต่อเจรจาค่อนข้างโอเคนะคะการลงทุนค่อนข้างดีนะคะการเงินก็คล่องตัวดีนะคะแต่ที่ต้องระวังก็คือสุขภาพที่ต้องระวังในเรื่องของพวกกล้ามนงกล้ามเนื้อกล้ามเนื้ออักเสบอะไรอย่างเงี้ยเออปวดแข้งปวดขาปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะความรักก็จริงๆไปได้ดีนะคะเพียงแต่ว่าคนวันพฤหัสเองเนี่ยเป็นคนที่บางทีมีปัญหาอะไรไม่ค่อยพูดแล้วก็เก็บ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 รายละเอียดสุดท้ายก็เป็นคนระเบิดเองอะไรเงี้ยอันอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะคะส่วนใครที่โสดอยู่ช่วงนี้นะคะเขาบอกว่ารีบตัดสินใจที่จะมีคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะช่วงนี้เขาบอกว่าถ้าคุณมีคนเข้ามาหรือคุณได้คบใครที่กำลังจะเรียนรู้กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะตัดสินใจช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะได้คู่ดีนะนำเงินนำทองดีมากๆเลยนะคะไปทำบุญกันนิดนึงช่วงนี้ก็ไปไหว้แม่กวนอิมนะคะวันต่อมาค่ะคือวันศุกร์ค่ะวันศุกร์โดดเด่นที่คำพูดคำจาแต่คำพูดคำจานี้ดีดีคือช่วงเนี้ยอวยพรใครก็จะเป็นไปแบบนั้นหรือพูดอาจาอะไรเขาเรียกว่าปากมีวาจาสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ อืมอันนี้เป็นบ่อย อภิสราเป็นบ่อย อืม ค่ะ อืม เออ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม โอ้ ค่ะ ค่ะ
หรือบางทีถ้าเรามีพ่อแม่เกิดวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้พ่อแม่อวยพรเราอย่างนั้นก็ได้หรือเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยนะคะอวยพรเรานะคะก็จะประสบความสำเร็จแต่ข้อห้ามก็คือห้ามแช่งใครห้ามว่าใครหรือถ้าพูด
ค่ะ อืม เพราะว่าจะเป็นตามนั้น
ใช่แล้วก็อย่าพูดไม่ดีเพราะบางทีเข้าตัวเอง
ค่ะ อา
พูดแบบเออวันนี้ทำไมซวยจังอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปพูดเลยเพราะถ้าพูดปุ๊บจะเข้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดนสองเท่านะคะอันนี้ต้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระมัดระวังค่ะส่วนในเรื่องของการเงินค่ะคนวันศุกร์การเงินก็คล่องตัวดีเหมือนกันนะคะเออสัปดาห์นี้การเงินหลายๆวันเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะคะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรส่วนความรักเขาบอก
อืม ค่ะ
อันนี้เนี่ยโดยเฉพาะคนที่โสดหรือใครกำลังคาบเกี่ยวอยู่เขาบอกว่าจะมีความรักที่แบบซ่อนเร้นซ่อนเงื่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบรักรักสามเศร้าเราสามคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของถ้าใครมีคู่อยู่แล้วนะคะก็ต้องระวังในเรื่องของมือที่สามแต่ถ้าใครโสดอยู่ก็อาจจะแบบแฟนเขามาชอบเราหรือเราไปชอบแฟนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเอาไปไหว้หลวงพ่อโสธรนะคะ
อืม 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 ค่ะ อา เออค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์นี้จะหนักหน่วงไปที่การงานเพราะว่าวันเสาร์ในช่วงสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับเจ้านาย
ค่ะ ค่ะ
บาดหมางกันหรือคำพูดคำจาที่ไม่ลงตัวลงรอย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน คนวันเสาร์เนี่ยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้รายจ่ายของคุณเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นรายจ่ายที่พรั่งพรูและติดพันมา ดังนั้นเนี่ยพี่ปุ๊กก็ต้องบอกเลยว่าคนวันเสาร์ช่วงนี้ต้องใช้เงินอย่างมีสติ
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าวางแผนไม่ดีเนี่ยเงินอาจจะสะดุดได้
เออ
ทำให้คุณหัวขมำได้เครียดเอาแบบขาขึ้นมาก่ายหน้าผากเลยทีเดียว
ค่ะ โอ้โฮขนาดนั้นเลย
อันนั้นต้องระวังนิดนึง แต่วันเสาร์เวลาดีดีดีสุดไง
เออ
แต่เวลาเขามีปัญหาเขาจะมีปัญหาที่แบบโดมิโน เวลาเจอนั่นเจอนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ตลอดเวลานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะคนวันเสาร์ความรักก็ค่อนข้างลงตัวดีนะ
ค่ะ
แต่บางทีอาจจะยังมีความแบบ มีความหึงหวงบ้าง มีความน้อยอกน้อยใจแบบมโน
อืม ค่ะ
เออ ตอนนี้ต้องหยุดมโนไปก่อนนะจ๊ะ คนวันเสาร์ เพราะยิ่งมโนยิ่งทะเลาะนะคะ อันนี้ต้องระวังมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ไปทำบุญกันนิดนึงนะคะ คนวันเสาร์ค่ะ ช่วงนี้ก็อาจจะพยายามไปพวกแบบทำสังฆทาน หรือตักบาตรน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
ให้ชีวิตของคุณดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
วันสุดท้ายนะคะ วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์การงานค่อนข้างมีอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะการติดต่อกับต่างประเทศ
อืม
หรือใครที่ทำงานการเดินทาง
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่น โรงแรมสายการบินนะคะ แอร์โฮสเตสกัปตัน หรือเป็นแบบพวกเรือพวกการเดินทางขนส่งต่างๆนานา
อืม
จะดีมากๆ ยิ่งเดินทางยิ่งเลิศ
ค่ะ
นะคะ เดินทางของเราก็เลิศนะคะ การเงินการทองก็คล่องตัวดีเหมือนกันค่ะแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับช่องท้องกระเพาะลำไส้
ค่ะ ค่ะ อ้อ
อาหารเป็นพิษค่ะช่วงนี้ ใครที่กินอะไรช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังดูดีๆนะคะ
นะ
เพราะว่าถ้าไม่ถูกโภชนาการหรือแบบอะไร
ตาย <laughs>
ที่มันแบบแยกกันไปต้องกินระวังดีๆ
นี่ อันนี้คือแม่นแม่นเป๊ะแม่นเวอร์ เพราะว่าสามีดิฉันเกิดวันอาทิตย์
เพราะว่าสามีเกิดวันนั้น
แล้วนางเพิ่งท้องเสียอย่างหนักค่ะอืม
เออไปอุบลไปกินอะไรมาหรือเปล่า
ส้มตำเพราะว่าเธอทานอาหารแบบเผ็ดไม่ได้
นั่นน่ะ เผ็ดไม่ได้เนี่ยนะต้องจะบอกเลยนะ อันนี้คุณผู้ชมฟังเลยนะคะว่าคนวันพุธเนี่ยนะคะ วันที่เข้ากันมากที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันจะมีเข้ากันในลักษณะของเพื่อนหรือการดูแลกันอย่างเงี้ย
อืม
พุธกับอาทิตย์
อืม
อ่า พุธกับพฤหัส
โอ้โห ค่ะ
อ่า พุธกับจันทร์ก็จะตีกันหน่อยแต่ก็ไปกันได้
เออ
พุธกับอังคารก็จะเว่นเวอร์เป็นแบบคู่ที่แบบอะไรเงี้ยเหมาะเป็นเพื่อนเหมาะกับอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ <chuckles>
คู่วันจันทร์ก็อาจจะแบบเป็นคู่ที่ตีกัน
เออ
fighting กันตลอดเวลาคู่กับอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าคนวันพุธเป็นคนใจร้อน
ค่ะ
คนวันอาทิตย์คือไม่ค่อยร้อน
เออ
แต่ถ้าร้อนคือร้อนสุดนะแต่วันอาทิตย์เขาจะคอย
ใช่ ใช่ใช่
support วันพุธ
นี่จะบอกว่าวันพุธนี่ใจเย็นเอ้ยวันอาทิตย์นี่ใจเย็นมากนะ
เออ
ตอนแรกคิดว่ามีสามีเป็นพระ
เออ เลิศ
คือหมายถึงว่า คือเขาเขานิ่งมากเราก็เนี่ยคือต๊อกแต๊กดูมาเนี่ยเฮ้ย
อืม
คือคุณผู้ฟังค่ะต้องบอกว่าวันอาทิตย์ยังไม่จบใช่ไหมอ่ะเล่าวันอาทิตย์ให้จบก่อน
ใช่ค่ะ วันอาทิตย์เนี่ยนะคะ นอกจากนะคะ ความรักนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกเลยว่าว่าเจอกันดีก็ไปได้ดีนะคะ แต่ว่าสุขภาพก็ระวังอย่างที่บอกไป
อืม
แต่ว่าให้ไปทำบุญนะคะ อย่างแบบคนวันอาทิตย์ช่วงนี้ก็พยายามหมั่นทำบุญเสริมดวงตัวเองตลอดเวลาหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
ช่วงนี้ก็พยายามเข้าวัดสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะดีมากๆเลยค่ะ
เออ ค่ะ นะคะ คือ คือดู ดูต๊อกแต๊กมาเนี่ย ตั้งแต่ต้นจน จน คือเขาเรียกอะไรอะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ ต๊อกแต๊กไม่ได้ ไม่ได้มีโพย ไม่ได้หยิบกระดงกระดาษไม่มี
ไม่มีค่ะ
นางพูดออกมาจาก
ความรู้สึกเซน
เขาเรียกว่าเซนส์และความสัมสิ่งที่สัมผัสได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วเชื่อว่าตรง อันนี้ของคนอื่นไม่รู้แต่ของตัวเอง ตรงเป๊ะแม่นมากของสามีก็ตรงเป๊ะแม่นมากนะคะ
แต่เขาสามี เพราะเป็นวันอาทิตย์เพื่อนตอกคนวันอาทิตย์เหมือนกันเพื่อนตอกเขาก็เป็นคนที่ไม่ชอบกินเขาก็กินเผ็ดได้กินรสจัดได้แต่เขาจะเป็นทนท้องเสียง่ายเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะอันนี้แล้วช่วงนี้ต้องระวังระวังนิดนึงเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยแล้วบางทีอาหารบางทีมันแบบมันอาจจะไม่ได้สุกมันจะไม่อะไรอย่างเงี้ยนึกว่าแต่อย่างเราเรากินได้เราแบบว่าแข็งแรงเรื่องธาตุเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราเต็มที่ไงวันพุธน่ะแต่ว่าวันวันอาทิตย์อะไรเงี้ยอีกวันหนึ่งที่จะต้องระวังเรื่องของช่องท้องก็คือวันศุกร์
อืม ค่ะ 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 ใช่ นะ เออ เออ อันนี้คือจะเป็นคนที่พวกระบบ
วันศุกร์นี่ก็ท้องไม่ดี ใช่ใช่ท้องอะไรเงี้ยแต่ดวงความรักนะอาทิตย์กับพุธนะโอเคนะเกื้อหนุนกันดีดีเลิศนะแล้วก็พุธพฤหัสด้วยพุธกับ
ท้องอะไรต่างๆจะมีปัญหา เลิศเนาะ อืม นะ
จันทร์ก็ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ นะคะตอนนี้ดวงที่ดูผ่าน
ก็รอ
หนึ่งร้อยหก society ไป ถ้าใครเป็นแฟนเพจนะคะ เอ่อ หรือว่า ไอ จี ของหมอต๊อกแต๊กก็จะตามดูได้
ค่ะ ค่ะ
ลงดวงแล้วยังคะ
ตามดูได้ ตอนนี้รายปักเราลงไปแล้วนะคะก็คือต้องรออีกทีคือวันที่สิบห้าตอนนี้ทุกคนเริ่มจิกดิฉันดิฉันลงช้าไป
ค่ะ ค่ะ
สองพัน คนบอกว่าหมอดูต๊อกแต๊กเริ่มช้าอ้าวตาย คือดิฉันก็ลงไปเพื่อให้แฟนคลับดิฉันได้อ่านดิฉันก็แบบว่าเออบางทีดิฉันก็เว่นเวอร์อยู่ดิฉันก็เที่ยวอยู่ดิฉันก็ติดภารกิจหลายอย่างนึกออกปะพี่ปูคือคืองานของหมอดูต๊อกแต๊กเนี่ยบางคนบอกว่าดูดวงอยู่แถวไหนตายดิฉันก็ไม่ได้เปิดโตเก้าเก้าเก้าอยู่เนาะดิฉันก็ไม่ได้ดูตามต้นทรงต้นไทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะดิฉันก็เอ่อทำงานคอลัมนิสต์ด้วยใช่ไหมคะจัดรายการนะคะเหมือนรายการวิทยุอย่างเงี้ยด้วยแล้วก็มีเขียนหนังสือด้วยคือคืองานเรามันมีงานประจำด้วยแล้วก็เรามีเอ่อธุรกิจของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ปุ๊กมันก็เลยเวลาของเราเราก็เลยไม่ได้มีเวลาที่จะมารับดูดวงแบบเยอะแต่ว่าก็สัญญากับแฟนคลับแฟนเพจหมอดูต๊อกแต๊ก
เออ ค่ะ เออ ค่ะ อ่า ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
a4 ว่าโอเคต่อไปเนี่ยเราจะพยายามเปิดเราอยู่เมืองไทยเราก็จะพยายามเปิดให้บ่อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางทีดูแบบนี้มันเหนื่อยไงเราก็รับได้แค่วันละสิบคน
ค่ะ อืม เหนื่อยเพราะว่าใช้พลัง คือ คือสิ่ง สิ่งที่เห็นนะคะ คุณผู้ฟัง บางทีเนี่ยเขาจะต้องมีอะไรมานั่งเขียนเวลาพูดถึงแต่ละวันแต่ละวัน อันเนี้ยมันเหมือนหลุดออกมาเลย แล้วก็พูด
ใช่
แล้วก็ คือ คือถ้าเราไม่ใช่คน คือถ้าเราไม่ได้เกิดในวันนั้นแล้วไม่ตรงเราอาจจะไม่ ไม่รู้สึก
ใช่ค่ะ
แต่เราเกิดในวันนั้นๆ แล้วมันมีข้อมูลมันมีรายละเอียดอย่างน้อยอ่ะสองวัน มันคือตรงนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการดูดวงเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยมีสติ
ใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆไม่อยากจะให้แฟนคลับงมงายแบบบางคนแบบเออจะไปหาหมอที่ไหนดีคะต้องถามหมอดูหรือแบบอะไรเงี้ยคือเหมือนทุกอย่างเนี่ยเราบอกได้เลยว่าเราหลีกเลี่ยงวิบากกรรมไม่ได้แต่บางทีจังหวะที่คุณจะมาหาหมอดูเนี่ยบางทีวิบากกรรมของคุณเขาก็ดันไว้อย่างบางคนอ่าให้ใครหยิบยืมเงินไปแล้วแล้วมาเจอหมอดูหมอดูทักบอกว่าอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะจะไม่ได้คืนนั่นคือวิบากกรรมของคุณแล้วสิ่งที่ทำได้ที่สุดก็คือการยอมรับความจริงแล้วก็แก้ไขมันในอนาคตนะคะเพราะว่าจริงๆก็คือการอ่ะถ้าไม่สบายใจก็ทำบุญเพื่ออะไรทำบุญเนี่ยอย่าเพิ่งไปหวังผลตอบแทนแต่ทำบุญเพื่อที่จะอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรว่าให้เราเจอวิบากที่มันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยอย่างหมอดูเองเนี่ยดูดวงตัวเองไม่ได้หมอดูก็เจอเจอปัญหาวุ่นวายมากก่อนหน้าเนี้ย
นะ เออ ค่ะเออ อืมใช่ ค่ะ อืม อืม อ่า ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม หมอดูก็เจอ <laughs> ค่ะ
ทำผมสีเข้ม
เออ
แล้วเจอปัญหาเยอะมากพี่พี่ปุ๊กคือเข้าโรงพยาบาลมีปัญหานั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บินไปต่างประเทศก็มีปัญหาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหมีปัญหากับประกันภัยมีปัญหากับโรงพยาบาลนะดิฉันน่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม อ่า ค่ะ
แบบมันหลายๆอย่างมากพอกลับมาก็รู้สึกว่าเออมันดาวก็เลยเปลี่ยนสีผมกลับมาสีเดิมก็เนี่ยก็กลับมาแบบฟู่ฟ้าเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนก็บอกว่าบางทีน่ะไม่ต้องไปฟังหมอดูหรอกหมอดูบางทีก็ยังเอาตัวเองไม่รอดแต่เพียงแต่ว่าให้คุณมีวิจารณญาณในบางอย่างที่เขาดูอย่างต๊อกอะต๊อกดูคนอื่นต๊อกเต็มที่นะต๊อกดูคนอื่นต๊อกใส่ใจเต็มที่เหมือนดวงลายปักษ์ต๊อกนี่โอ้โหก่อนต๊อกจะได้กลั่นกรองลงเนี่ยต้องนั่งพิมพ์นะพี่ปุ๊กนั่งพิมพ์ในโทรศัพท์นั่งพิมพ์นั่งพิมพ์แล้วก็ต้องมาใส่กรอบอีกเพราะมันไม่พอเพราะมันยาวต้องมาให้ทุกคนได้อ่านแล้วก็ลงใน
อืม อืม เออ ค่ะ อ่า ใช่ใช่ยาวด้วย อืม อืม
ไอ จี ปุ๊บต้องลงในแฟนเพจอีกเพราะมันกลายเป็นมันเหมือนเป็นงานประจำเป็นหน้าที่ใช่แล้วลงประมาณแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกคนก็
อ่า หน้าที่ เออ
เราก็สนใจเราก็สงสารคนที่มารอเขาบอกหนูฟีดตลอดเลยค่ะ refresh ตลอดเมื่อไหร่ของหมอดูต๊อกแต๊กจะลงคือเราก็ขอบคุณนะคะที่ทุกคนอะไรแบบติดตามเราขนาดนี้เออ
ค่ะ ไม่เราเราจะเห็นเลยว่าเวลาที่ต๊อกแต๊กลงนะคะก็จะมีคนอ่ะไปแชร์ต่อแล้วเฮ้ยดวงมาแล้วดวงมาแล้วก่ลายเป็นแบบเออเขา
ใช ทุกคนต้องติดตามและบางคนแคปหน้าจอจาก
ใช่ไหมคะ
Instagram แล้วส่งเข้าไลน์กลุ่มเพื่อนๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องขอบคุณมากที่แบบติดตามมาแล้วก็มันเป็นส่วนหนึ่งคือต๊อกนะที่ต๊อกตัดสินใจทำนี้อีกอย่างหนึ่งคือมีกลุ่มวัยรุ่น
อ่าอ่าอ่า ค่ะ อืม
ที่เขาติดตามต๊อกมาแล้วต๊อกรู้สึกว่าพอต๊อกเขียนไปคือจริงๆเราเขียนเราไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าเขาจะสนใจไม่สนใจแต่มันทำให้ทุกคนนะสนใจในเรื่องของการไปทำบุญที่ต๊อกแนะนำแบบทุกทุกคนต๊อกบอกเลยว่าทุกๆสัปดาห์ต้องมีทุกครั้งที่ต๊อกลงดวงรายปักปุ๊บคนจะส่งมาบอกว่าพี่หมอเอาบุญมาฝากนะคะไปว่าอย่างนี้ที่พี่หมอมามาแล้วไปว่ามาแล้วส่งมาบอกพี่ปุ๊กมันประทับใจนะแล้ววัยรุ่นทั้งนั้นเลยไปเข้าวัดไปถวายน่ารักเราก็เลยรู้สึกว่าเออเด็กๆเริ่มได้เข้าวัดเรารู้สึกว่าเรามีส่วนหนึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนที่น้อยแต่เราได้รู้สึกว่าได้จรรโลงให้แบบเด็กวัยรุ่นหันมาเข้าวัดทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ อ่าไปไหว้มาแล้ว ค่ะ เออ ค่ะ เออ ค่ะ นะ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าออมบุญกันวันละนิดสร้างบุญกันวันละหน่อยนะคะอย่างน้อยหนักๆมันก็อาจจะเบาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะก็ฝากบอกบุญทุกคนนะคะว่าติดตามคนบอกว่าตอนนี้ทุกคนเริ่มมาหาหมอดูต๊อกแต๊กเป็นต้นบุญแล้วพี่หมอเมื่อไหร่จะมีทำบุญอีกคะอยากทำกับพี่หมออีกเพราะเขาเห็นว่าเราทำจริงไงเวลาไปปล่อยนะจริงๆเป็นคนเวอร์ไม่ใช่อะไรหรอกไปปล่อยปลาดุกก็ปล่อยทีนึงเป็น
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ อืม <laughs>
ห้าพัน กูตัวห้าร้อยห้าสิบห้า
จ้ะนางขนไปทั้งตลาด
เออห้าร้อยห้าสิบห้ากิโลนะคะไปปล่อยจนแบบเอาเรารถกระบะเอารถหกล้อไปขนกันนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะวันที่แปดพฤศจิกายนนะคะฝากบอกแฟนคลับด้วยแล้วก็
<laughs> ค่ะ เออ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ใครที่อยู่จังหวัดชัยนาทนะคะพี่หมอต๊อกแต๊กเนี่ยเอ่อช่วงช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยไปไปถวายเสาโบสถ์ไปแล้วนะคะทั้งหมดนะคะก็ก็ได้เงินรวบรวมไปในเรื่องของเสาโบสถ์แล้วเราสร้างโบสถ์ใช่ไหมคะโบสถ์เนี่ยทุกวันนี้นะคะหาสร้างยากนะเพราะว่าส่วนใหญ่มีวัดปุ๊บมันจะมีโบสถ์แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่า เออ ใช่มีโบสถ์อยู่แล้ว
แต่อันเนี้ยคือวัดเนี้ยเขายังไม่มีโบสถ์และหมอดูต๊อกแต๊กเนี่ยเป็นต้นบุญเสาไปครบแล้วทีเนี้ยตอนนี้เรากำลังจะไปวางศิลาฤกษ์ซึ่งหมอดูต๊อกแต๊กเนี่ยได้รับโอกาสมากจากจากชาวบ้านจากกรรมการชาวบ้านเขาบอกว่าอยากให้หมอดูต๊อกแต๊กมาเป็นประธานวางศิลาฤกษ์ตายแล้วดิฉันก็อายุยังน้อยดิฉันก็โอเคไปค่ะไปดิฉันก็ตัดชุดธงชุดไทยเรียบร้อยนะคะพี่ปุ๊กถ้าว่างเชิญนะคะ
ค่ะ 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 อ่า เออ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แปดพฤศจิกาค่ะเก้าโมงเช้าต้องเจอกันที่วัดศรีบุญเรืองนะคะจังหวัดชัยนาทใครอยากได้รายละเอียดติดตามที่
ค่ะ
Instagram ต๊อกแต๊ก underscore a สี่ ค่ะ
นะเอาล่ะวันนี้ก็เต็มอิ่มจุใจสำหรับดวงรายสัปดาห์นะคะการเงินการงานสุขภาพความรักทั้งเจ็ดวันเลยวันนี้ต้องขอบคุณ
เออ ค่ะ
เอ่อหมอดูต๊อกแต๊ก A4 ของเราด้วยนะคะ สดใสร่าเริงเสมอ แล้วก็ไม่เคยทำให้แฟนๆรายการผิดหวัง พบกันใหม่เมื่อเธอว่าง
โอเคค่ะเมื่อเขาจ้างฉันมาหรือเปล่าเออ
<laughs> เอา นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลาไปพร้อมกันเลยค่ะ
หากคุณเป็นคนชอบฟังข่าว อย่าลืมติดตามข่าวสารจากเรานะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าว เข้าใจทุกข่าวเข้าถึงทุกคน สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช หนึ่งศูนย์หก familynews หรือทาง YouTube Channel เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก เมกะเฮิรตซ์ อย่าลืมมากดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe กันเยอะๆนะครับ
ร้อยหก society สาระดีๆเพื่อคนเมือง โดยดาวอภิสรา